เอไปพี่โ้้ยพี่พี่เมเข้าห้องน้ำดุแม่ไปเข้าห้องน้ำพูดปุ่นยืนถ่ายแม่อย่างนี้แล้วแม่ก็ญาติเข้าวน้ำก็ญาติยืนถา่ายว้าวว้าวมีดินน้ำได้รูบ่ดินได้ยายกินีเห็นกินใส่ก้นเจ้าเราเป็ดเลยยา,นออา,นนายน้องอาบน้ำลูกเอ้ยเนี่ยเสียงมาหอนเสียวอยู่ ใน,นเทน,น้าน้องบ่นี่นั่น,นน,อน,น้อ,องเปียกน้องเปียกนอแม่หอมแม่ผู้ชเออเออเออ,อกมาไว้เด้อมันยังนอกเกือบเปียกผู้นั้นทรา,ามมบคุณป็่น้องเด้อเนี่ยจ้ะคุณป็่น้องเป็ดป่ะตัวนี้นะ น่าเสียใจเลยเนาะเมื่อแต่เดิปาดลุงเอฟเยเคยเห็นลุงเป็นในเบิกแต่ไม่น,นึกันโอ้ลุงล่ะเอ็นอ้อ้อคุอมยอ,อยู่ดิอ,อยู่ดิขอของน้ำ เมือนเ้อพักก็เมอนหัวแตกเ้อป่าเอาไม่ทันไหนโอป้าป้าไปดินป้าดินป้าไปดินปนีไปดูป้าอนะะอาสีเด้อขนา ออมาเเยเสือจะเปียนะลูกนี่เปลี่ยนเสือไหมเนี่ค่ะเออมื่นเนาะหมื่นน้ำเด็กคนเน่หมาปุ๊บมาดิงี้ป้าๆด้ไเปเทนำกันมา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 เ สิงน kind of ี้มัจะงับปากจ้ะงับมูดังนี่น่อยเจ้าพันเดอรเลยเลยน้องเปียกว่าด้ไเด้หันน่ะลูเอ้ยเอาไว้ไว้เลยอเาเาเปียบว่าด้ทางนี้น่องเงดี่อย่างนี้เจ้าไปเห็ดน้องเปียกเบ้งเบิงบต้องแก้เชียน้องบิ้งบิง เนาะฮะเป็นยังโอ้ยมื่นนะดุเฮ้ยแม่เองข่าวของหน้าเลยค่ะมาดิหน้าเลยเลยเอาน้องยันหลอกป้าป้มันเปียกแล้วเปียกแล้วตากไปแทนแน้วมันตากไปก่อนมันแห้งก่อนนะูกเนาะเปียกแล้วมันเปียกแล้ว เออเดี๋ยวแม่จะการให้มื้อฉันโอ้สีตาใส่เ้าเราเราดรงดึงบันเองแม่เป็นอะไรอยู่เอ้หนุ่มแก้วไอ้บิดิ่งจะไม่อะไรอ้หนุ่มแก้วแม่ดหมัหดิ่งมาเนาะสายดิ่งนะไอ้หอมแก้วลยลูก Ê gun, hang gun. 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 Hang สองหมากแล้วว่าเอาไปถีบมุงนอกเรื่อยๆถีบมุงนอกเด้อนี่เมย์ชวนเมื่อแกบ่ยอมเมื่อแหละฮึนอนน้ำป่าว่ลูกคืนนี่อยู่จะชิรนอนน้ำป่าบ่ะนอนน้ำป่าป่อไปก็ออกไปกับย่าลูกถีบบ่มันมืนมันมืนน้ำป่าถีบเห็นไหมโดยไปไปขอนายไป หนกันปะไปปิดป,ปะปิดตู้นี่ก่อนเ้อบ๊ายบายบู๊ไปบถือเขาอย่าเกืยวบวถือข่าลูกละเหียเอยียบบถือบ่ถือเนี่ยเนี้ยออกมาเอาอดินต้มไข่หน่อยดินนุ๊กไปดินนกันเนีเ่ยเนี่ยเกแก่ลูกลน่ะน่ะน่อันนี้กันเดียวนี น uh, ่ก <a> ันก <booster>, ่ก uh. <c oughs> ันยังเกิดกันน่ยังเกิดกันห้เกิดยูีนกะพูดเรลูกมา่เป้าให้ป้าให้เฮ้ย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 นี่ดาซ่เกิดนี่ดาเ้ยไม่เลยนนะเกิดนก็เล่นนี้

พอใช้พอธนามาใช่ตู้ยังได้พอธทนมมาพอจ้างเครืองมือมือแล้วเป็นไรหาใช่ทนามมาทนมมาพอธนมาขามามาขามาเลยขาม้าขามันเลยอ่าอ่ารถรยูดีอะละมอไซน์อ่ะขามาขามาตีนเนาะโอ้ย เมืม่อเมื่อไม่อยากเมือ่อชมมาแล้วยังหาอยากไม้ดีเด้อเนี่ยแม่ส่วนเมื่อหลายรอบแล้วมวยเมืมอม่อนอนน้ำป่าบ่เจเพืน่น่ะนอนน้ำป่าบ่ลูกเจบะนอนน้ำป่าเนาะน้ำป่ามันมีห้องเอไ้นอนผนลมไรห้องป่าไรนอนทึงเฮือนผู้ พอมาเลยพอมาเลยตักแทกหนยไปฮนมาพอฮนมาฝ่าพพอแล้มฝ่าวพอดเงปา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 งป้าปาสาวน้อยสาวง่ญ่

เปเรเที่งเร็ว้อเมื่อให้ัโนปิ๊บๆอยู่นะเพิ่นีนอนเพิ่นอมเพิ่นนอนเพิ่นอันม่ก้า กูมองนายอันดับบนอะแย่งแม่แย่งแม่ดื้อเฮ้นอนได้นอนกินนมได้บ้านอ้าเบ่งต้โอ้ยเดิมือเบ่งตดกระชงหัวแม่เลยบอกเดิมือมีอย่างไั้เบ่งตดใช่หมูได้บอกหลังกวดอะไรแกหัวแล้วบัดนยายเบ่งตดใช้แม่ได้บรรลุคนน่ะเอ้อนางนิดเพียงเดียวคนน่ะอ่ะ พุดบอกให้พ <sympath is> <Hey>, ุดได้เขี่ยนะเหียนมาเลยเขียวนะเขี่เหียนเนี้ยนิติบอเพิ่งหัเพิ่งหัน่เงยไปดิไอ้ดำาขึ้นแล้วอันนี้อันนี้บาอนี้เฮ้อ่อันเชดนจะมือกุมย่านย่าเนี่ยเอาเป็นพันหาเอาเป็นพันน้อยหาแล้วไปอุ้มทั้งอันนั้นมันเห็นยุหฮาเห็ดมันเกือบเลยหนวนมกินนมมันเครือบเขีันกัปตัวาันแต่ยูดีน่อยในเขี่ยเหเหยียบเน้ยตบอก ครบสองปีแล้วแถวที่เลยอ๋อตบโอเคตบกัมหยาไม่เว่าบ่โอเคโอเคใช่ไหมบ่ก็บุบาใช่อันแรกเค่ฉันนอกพอมากก่อน้ันนอกเห็นว่าเราลายเนาะเลยเลยอ่ะตบโอเคตบตบโอเคเน่เน่ไปนะเน่ดินไปนะตบติดดุอ่อตบก็ตบ